เอาล่ะก็สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAT SANGOKU กันนะทุกคนนะในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Samurai Warrior ภาค สอง Xtreme Legends นะผมซึ่งในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาเก็บอาวุธขั้นที่สี่ของตัวละครที่มีชื่อว่า Oda Nobunaga นะครับผมนะ ซึ่งไม่ต้องแปลกใจนะที่ผมเปิดคลิปอย่างนี้เพราะว่า ผมจะทำการเออซูมแผนที่แล้วก็วงภารกิจที่เราจะต้องทำให้นะผมนะก็คือภารกิจเนี่ยก็คือเราจะต้องไปช่วย unit ที่เป็นแม่ทัพฝั่งของเรานะผมมีทั้งหมดห้าคนนะทุกคนซึ่งผมจะขึ้นวงสีแดงไว้ให้เลยนะว่าอยู่ตรงไหนบ้างก็ไปช่วยตามนั้นเลยนะผม ตามนั้นเลยนะผมนะตามที่ผมวงไว้เลยและถามว่าจะช่วยพวกเขาเหล่านั้นได้ยังไงเราก็แค่ตรงไปหาพวกเขานะครับ แล้วก็จะขึ้นภารกิจให้เราพาพวกเขาเหล่านั้นหนีพวกเขาก็จะหนีไปตรงจุดที่เป็นลูกศรกากบาทนะครับผมนะเมื่อเขาไปถึงจุดนู้นก็หมายความว่าเราได้ช่วยคนคนนั้นสำเร็จแล้วนะมีทั้งหมดห้าคนครับผมช่วยให้หมดนะ แล้วมันก็จะทำการ สำเร็จภารกิจที่จะใช้ในการปลดล็อกอาวุธขั้นที่สี่ของ Oda Nobunaga ผม ซึ่งก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมนะฝากคุณผู้ชมทุกท่านช่วยออกไปกดไลค์ แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะผมส่วนคนที่เข้ามาดูใหม่เนี่ยฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้พลาดคลิปใหม่ๆเวลาลงเนอะก็ถ้าพร้อมกันแล้วผมไปกันเลย let's go เทโทริกาวะนะผมมาด่านนี้ก็เป็นด่านค่อนข้างมืดเนอะคนผมไม่รู้ว่าตอนอัดไปทุกคนจะเห็นกันหรือเปล่าเนอะก็ถ้ามันมืดไปผมต้องขออภัยผมเพราะนี่เป็นภาพจาก พี เอส สอง ของแท้เลย โอเคผมตรงไปเลยเดี๋ยวเราจะต้องไปช่วย unit ทหารของเรานะครับผมนะซึ่งเขาเอ่อ จะโดนลุมอยู่นะอย่าให้พวกเขาตายเด็ดขาดคือถ้าเราไปหาเขาเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะวิ่งหนีทันทีนะเขาจะไม่สนใจศัตรูเลยนะถ้าผมสังเกตนะ พอเราไปช่วยเขาได้เนี่ยเขาจะวิ่งมาโดยไม่สนใจนะว่าศัตรูข้างหน้าเขาจะตายหรือไม่ตายเขาจะรีบหนีมาที่จุดหมายของเขาเลย โอดะโนบุนากะนี่เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าเล่นนะผมนะเพราะว่า skill ที่สี่ของเขาเนี่ยนอกจากจะทำการเอองับศัตรูได้แล้วเนี่ยนะโดยที่ไม่สนการไม่พอเขายังมีการ buff ตัวเองนะผมเป็นการ buff พลังโจมตีพอ buff ความไวในการโจมตีด้วยและก็จะได้ท่าพิเศษอย่างนี้เลยนะปกติถ้าเรากดสี่เหลี่ยมสองครั้งเนี่ยแล้วก็สามเหลี่ยมทุกคน เราจะไม่สามารถพุ่งได้นะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่อาวุธเรา buff มีเอ่อพลังความมืดอยู่ที่ดาบนะเราจะได้ใช้ท่าพิเศษนะผมซึ่งท่านี้จะมีผลกับสามท่าแรกของโนบุนากะเลยนะผมนะ ซึ่งก็จะแรงมากด้วยแล้วก็ตีไวด้วยนะครับผม ก็ถือเป็นอะไรดีเลยแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเราไม่อยากจ้วงนะเราสามารถ buff อาวุธของเราได้หรือเปล่านะผมทำได้ทุกคนทำวิธีทำก็คือผมกด อาร์ หนึ่ง กับปุ่มสามเหลี่ยมนะผมกดไปงั้นสามครั้งนะทุกคนปุ่มสามเหลี่ยมสามครั้งแล้วก็กด อาร์ หนึ่ง ครั้งนะมันจะเป็นการ buff อาวุธเราไปจนสุดนะแต่ว่าจะทำได้ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยทำการปั้น Oda Nobunaga นะผมจนถ้าเออ อาร์ หนึ่ง กับสามเหลี่ยมค้างเนี่ยมันสามารถกดได้ถึงสามครั้งนะทุกคนนะเราต้องไปอัพอย่างนั้นก่อนเราถึงจะทำได้แต่ผมไม่รู้ว่าอัพแค่สองครั้งนี่จะพอหรือเปล่านะ แต่ผมปกติผมเวลาผมจะ buff อาวุธอะผมก็จะกด buff สามครั้งเลยเพื่อแบบชัวร์ๆซึ่งผมค่อนข้างชอบเล่นเลยนะผมนะพวกตัวละครที่สามารถ buff ตัวเองได้นะซึ่งเท่าที่ผมเห็นนะว่าตัวที่ว่ามันสามารถ buff ตัวเองได้อะผม เล่นไปยังไม่ยังไม่ครบทุกตัวหรอกเลยยังไม่รู้ว่ามัน buff ได้กี่ตัวแต่ว่าที่ผมเห็นหลักๆเลยก็น่าจะเป็นเอ่อ Oda Nobunaga แล้วนะผมอุเอสกิเคนชิน แล้วก็ชินเกนทาเคดะนะผมสามตัวนี้ผมเล่นในเรื่องจบแล้วทำให้ผมเห็นว่าเขาค่อนข้างเก่งนะตัวเขามีประโยชน์เลยโดยเฉพาะชินเกนทาเคดะนะคนเขาสามารถ buff เอฟเฟกที่ว่ามันจะ drop เวลาเราเล่นนะพวกเอฟเฟกโจมตีคูณสองเอฟเฟก speed คูณสองเอฟเฟกพลังป้องกันคูณสองนะซึ่งมีประโยชน์มากทุกคน และไม่หนำซ้ำผมเขาสามารถที่จะเออ buff สามอย่างนั้นขึ้นมาพร้อมกันได้ภายในครั้งเดียวนะทุกคนนะถึงมันจะอยู่ได้แค่สิบวินะผมแต่เราก็สามารถที่จะกด buff ได้เรื่อยๆเลยนะ เออ ได้แค่สิบวิก็ถือว่าคุ้มนะทุกคนนะถ้าสมมุติเรายิ่งตีแรงอยู่แล้วเนี่ยเราไป buff ขึ้นมาอีกนะผมบอกเลยว่าตีแรงมาก
Path that Lord Nobunaga is taking.
แต่ว่าถามว่าเอฟเฟกต์ไหนเหมาะกับชินเกนทาเคดะมากที่สุดก็น่าจะเป็นเฉพาะเออพลังป้องกันกับพลังโจมตีนะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยค่อนข้างช้านะคนเขาเลยจะเน้นถึกเป็นพิเศษนะ ดังนั้นผมก็เลยไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะผมเล่นของเอออุเอสกิเคนชินมากกว่าเพราะว่าตัวเขาเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดแปดท่าและหนึ่งในแปดท่านั้นเนี่ยท่าสุดท้ายท่าที่แปดเนี่ยเขาจะสามารถเออทำการ
Not bad,
เรียก
but it will take more than that to please me.
เออเขาเรียกว่าอะไร จิตวิญญาณแห่งเทพสงครามนะคนก็จะเป็นเหมือนกับว่าเออเป็นเงาเทพอยู่ด้านหลังเรานะจะทำการเออเพิ่มระยะโจมตีเพิ่ม damage อัตรา critical นะผมคือจะติด cri แรงมากนะผมเรียกว่าติด cri กันหรือใครจะเรียกว่าการติดแฟตเหมือนกับภาคหกก็ได้ประมาณนั้นทำนองนั้นเลยทุกคนนะ ก็เดี๋ยวชินเกนกับ เคนชินเนี่ยเดี๋ยวผมจะ มาทำเก็บอาวุธให้ดูทีหลังนะผม
I just don't know.
ต้องขอเวลาไปปั้นก่อน
What should I do?
เพราะ สองตัวนี้อาวุธ
Perhaps what I seek is not a land claimed by Lord Nobunaga after all.
ก็ไม่ใช่ว่าจะเก็บกันง่ายๆนะผมอ่ะ ข้างหน้านี่คงจะเป็นคนสุดท้ายนะผมที่เราจะต้องมาช่วยเหลือเขานะก็จะสำเร็จภารกิจช่วยเหลือแม่ทัพโอดะนะผม และเราก็จะปลดล็อก item ทันทีไม่ใช่ item ติดพูด item อยู่แล้ว <laughs> อาวุธขั้นสี่ของเอ่อ Oda Nobunaga นะทุกคนนะ ที่เหลือเราก็แค่ต้องรอครับผมเราก็แค่ต้องรอให้เออแม่ทัพคนนี้วิ่งไปถึงจุดหมายตรงนู้นนะ แล้วเราก็จะสำเร็จภารกิจทันที มึงบล็อกเหรอบล็อกเก่งจังวะ รอครับรอรอเขาวิ่งไปอย่างเดียวนะทุกคนนะ
It's just.
โอเคครับเขาก็จะไปถึงจุดหมายปลายทางของเขาแล้วนะใกล้แล้วคนอีกนิดเดียวนะ และอาวุธเราก็จะอยู่แค่เอื้อม ไม่เอื้อมสิไกลเลยเราต้องขี่ม้าไป <laughs> โอเค โอเค มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว เรียบร้อย หลอด morale เพิ่มขึ้นด้วย เรียบร้อยผม ช่วยเรียบร้อยแล้วนะ ครบทุกคนละ ที่เหลือเราก็แค่ต้องรอนะ แต่ว่าแม่ทัพบุกเข้ามาแล้วอะเราจะผมขอสังหารก่อนดีกว่า
You honor me, my lord, when all I do is sully your
น่าจะทันเนอะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีมันโผล่มา มันวิ่งหนีไปแล้วไม่เอา
If you resist the world as ruled by Nobunaga,
นะ นี่มึงมาบุก ค่ายกูเหรอ
then there is no place for you in it.
หืม หืม
Give in now, or prepare to meet death.
มาบุกค่ายกูเหรอหืม มึงจะมาบุกโอ๊ะจ้วงไม่โดน อ้าว transport unit เนี่ย มึงก็โผล่มาตอนเนี้ย ไอ้บ้าเอ้ย รีบฆ่าดีกว่า เดี๋ยว supply unit กูหนี เดี๋ยวมันจะหนี เรียบร้อยไปเลย
It's just that
ขี่ม้าไปอย่างไว
simple.
Five minutes later.
ว่าไง supply unit ขออาวุธของผมหน่อย เรียบร้อย item drop นะทุกคน อ้าว โอ้ยไอ้นี่วินนินจานินจาลม เป็นอะไรที่น่ารำคาญมากทุกคนนะ มันหมุนมาทำเหมือนมันเท่ <laughs> ผมไม่ชอบมันตรงนี้แหละนะ น่ารำคาญพอแล้วมันเหมือนถ้ามันเหมือนโคตรจะ act เลย <laughs> สำหรับในความคิดผมนะ เหมือนเอามาเพื่อเท่ เอามาเพื่อเท่ไม่พอแล้วมันเอามาเพื่อให้เราน่ารำคาญด้วย <laughs> ดังนั้นทางที่ดีก็ควรจะเก็บไอ้พวกนี้ก่อนนะ น่ารำคาญมาก แล้วก็ไอ้พวกนินจามุดดินด้วย มันเป็นโรคไม่รู้มุดมาแล้วก็ชอบขึ้นมา stun เรานะ ทำให้เราเสียจังหวะ โคตรน่าเบื่อเลยพวกเนี้ย แล้วก็หลายคนอาจจะสงสัยนะผมว่าว่าเพราะอะไรผมถึงไม่ทำภาคหนึ่งต่อนะ เพราะผมทำไปล่าสุดก็ถ้าจำผิดน่าจะเป็นคลิปที่สอนเก็บอามาอาราเบียนนะ
It's just
เป็นแค่คลิปเดียวของ Samurai Warrior ภาคที่หนึ่งนะคนสาเหตุก็เพราะว่าพอดีเออผมเล่นภาคสองมาไกลกว่าไง ผมเล่นภาคสองมาได้ไกลกว่าทุกคนผมก็เลยเอองดไปก่อนนะ ยังไม่ทำนะ
Unworthy foe.
บวกกับที่ว่าเกมเนี้ยมันก็ถ้าถามว่าที่เราจะได้เก็บจริงๆจังจริงก็คงจะมีแค่อาวุธตัวละครแหละทุกคนนะ
It's just that simple.
More than that to please me.
ในทางกลับกัน เนี่ย อาวุธที่เราจะได้เก็บในภาคหนึ่งก็จะมีเอ่อขั้นห้าขั้นหกแล้วก็จะมีไอเทมอื่นที่เราเอามาใช้ในเกมด้วยนะ
It's just that simple.
ผมก็เลยเออไว้ก่อนดีกว่า
It's just that simple.
เพราะว่านั้นมันเยอะกว่าผมก็เลยเดี๋ยวเอาไว้ทำหลังๆทุกคนเดี๋ยวก็จะทยอยทำให้นะ แต่ว่าตอนนี้ผมขอภาคสองก่อน เพราะผมเล่นมาไกลกว่าไง ตอนแรกเล่นภาคหนึ่งก็สนุกแล้วพอเจอภาคสองโอ้สนุกกว่าอีกสนุกกว่าพอมันง่ายกว่าด้วย เพราะมันไม่ได้มีอะไรที่เราต้องเก็บเยอะไง
By which evil is vanquished.
อุเอสกิเคนชินนะเอ้ยหรือว่าคลิปหน้าจะพาเก็บเคนชินดีวะ เพราะเคนชินผมก็ปั้นมาไว้แล้ว เพราะว่าตัวแกเล่นสนุกมาก แล้วก็เท่มากด้วย อารมณ์เหมือนเรามี stand อยู่ข้างหลังอะนะ สุดท้ายมันก็คือมันก็คือวิญญาณเราเอง
Just that simple.
<laughs> วิญญาณแห่งเทพสงครามอย่างนั้นเหรอ
But it would take more than that to please me.
มานี่โอ้ย เคนชิน มึงตีไม่เข้าหรอก มึงตีกูไม่เข้าหรอก ถ้าแรงมากนะ เวลาโอดะมันพุ่งได้นี่คือแรงมาก อย่าให้โดนนะ
Small taste of my wrath.
แทงแบบสวยงามไม่ตายอีก
You are barely worthy of dying at my hand.
หนึ่งเออ อ้าวว่าจะพุ่งซะหน่อย โอ้ มึงไม่บล็อกว่าเพื่อน
Come, God of war.
งัดขึ้นฟ้าแบบนี้ก็ได้ คนจะเล่นเกมแนวนี้นิ้วต้องไวนะคนนิ้วต้องไวนะว่าเราจะใช้ท่าไหนในจังหวะไหนนะ โอเคผมนะคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะผมใครที่เข้ามาดูก็ฝากคนละไลค์คนละแชร์เป็นกำลังใจให้นัทสังโกคุหน่อยนะครับผมส่วนคนที่เข้ามาดูใหม่เนี่ยฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผมมา สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย ก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปสอนเก็บอาวุธขั้นที่สี่ของ Oda Nobunaga นะครับผมนะก็เป็นไงกันบ้างทุกคนสนุกกันหรือเปล่าชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดแชร์และก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนอะก็คลิปหน้าก็คงจะต้องเก็บของอุเอสกิเคนชินจริงๆอะทุกคนเพราะว่าผมปั้นมาไว้แล้ว ปั้นเอามาไว้แบบปั้นเยอะมากที่ถามว่าปั้นเยอะมากเพราะอะไรเพราะอาวุธเขาเก็บแม่งเก็บโคตรยากเลยเอาตรงแม่งเก็บโคตรยากอะนะ ก็ผมจะเก็บได้นี่คือเวลอู้ขึ้นไปห้าสิบกว่าๆนะไม่รู้มันจะยากไปไหนนะทุกคนนะก็ ติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ส่วนเกม Dynasty Warrior ห้าเนี่ยหลังจากจบเนื้อเรื่องของจูล่งของเราเนี่ยทุกคนอยากจะให้เล่นตัวไหนต่อเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะผมหรือไปคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปจูล่งก็ได้นะ และเดี๋ยวผมก็จะได้รวบรวมมาแล้วก็จะได้เอามาเล่นนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้มีความสุขกับการรับชมคลิปวิดีโอนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย